เอ้ยเพิ่งถ่าย เอาถ่าย เอ้ยฉันออกก็
โอ้ย ไม่แต่ชอบลุคเมื่อวานนะ
กินข้าวยังครับ
เดี๋ยวเราส่ง
เดี๋ยวไปกินข้าวเลยครับ
ไม่เดี๋ยวพี่ก็ไปทำงานแล้วไม่เจอแล้วนะวันนี้
ครับตั้งใจนะครับ
วันนี้เจอกัน
ไม่เคยเจอกันเลย
วันนี้เจอกันบ้านแม็ก
กินข้าวเลยนะครับ
มีอีกถุงนึงข้างหลัง
ถ่ายกับโซ่
ตอนหลังเอาไปให้ พอดีเขียนจดหมายไว้แต่ว่ามันคนละเรื่องเลย
หนึ่งสอง
แต่แม่บอกว่าปีมาเยอะแล้ว
ใคร ได้ค่ะ พี่แพทถ่ายรูปกับโซ่บ้างดิ หนึ่งสอง
จะไม่ค่อยได้เจอ ที่ทำงานจริงๆที่ทำงานเชียร์เยอะเยอะที่สุด
พี่แพท มันเบอร์ว่ะเอากล้องแพทได้ป่ะ
แต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แต่เดี๋ยวจะพยายามมา
ต้องถ่ายยังไง มันซูมอ่ะมัน ได้ค่ะ หนูว่าถ่าย
ร้องเพลงเพราะมั่นใจ ไม่ต้องกลัว จริงตั้งสติได้นะ
ถ่ายโซ่ก่อนเลย
เจอกันนะครับ
รอแล้วต่อทีหลังก็ได้
หนึ่งสองสาม
ไปทิโก้ ไปทิโก้ก่อน
เดี๋ยว
อ่ะมาหนึ่ง
ครับเจอกันครับ
ว่าเดี๋ยวต้องไปลาลี ไม่บอกเลยอ่ะ
อุ้ยขอโทษ ขอโทษ
เจอกัน
ถิงถ่ายแล้ว
สวยสวย
ถิงยังถ่าย
ก็หน้าเดียวเลยดิ Zo บอกดีว่า Zo จะ fan cam ตอนไหนเอ้ย fan talk ตอนไหน
วันนี้ไม่มี
Zo
อะไรนะ
ไม่รู้เขายอมนะ
ช่วงนี้พี่กุ้งไม่อยู่
จะไงเนี่ยเจ๊ฟาง Zo โฆษณา fan talk หน่อยนะว่าวันไหนตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวแฟนๆเขาจะได้ติดตาม
fan talk คืนนี้เจอกันครับ
เอ้ยกี่โมงกี่ทุ่ม
ยังไม่รู้เวลาแน่นอน
เฮ้ยวันนี้ให้กี่นาทีพิเศษเปล่า
10 นาที
โอ้10 นาที
วันนี้เลิกเที่ยงคืน
อ๋อเลิกเที่ยงคืนว้าวหลังเที่ยงคืน
หลังเที่ยงคืนเจอกัน
ไม่จะบอกว่า
ไม่ได้นอนแล้ว
featuring กัน
เออ
ล้อเล่น
รอเล่น ต้องมีคำว่ารอเล่นมาตลอด เขาถ่ายรูปคู่
เขาเรียกว่าโซเชียล
รูปคู่เลย
เขาเรียก Socialcam
เขาเรียก Socialcam นะไม่ใช่คลิป Socialcam
ถ่ายคลิปมา
เอากี่ช็อตเลยเอากี่ช็อต 1 2 3 4พอใจมากไปละ
เดี๋ยวพ่อถ่ายหน่อยเดี๋ยวป้าถ่ายที่ตรงหลับตา ก็จริงๆอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาจนกว่าจะพอใจ
อย่าหลับตา
1เฮ้ย2 3 4ไอ้โต้
ไม่ได้ยินอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ได้ก็ได้ว่าต้องถ่ายอย่างเงี้ย
เป็นเพราะว่าอะไรพัดลมพูด
เฮ้ยตอกก็ตัดสองอันนี้แล้วก็เอาสองอันรูปมาเติม เดี๋ยวให้คนอื่นเขาถ่ายต่อ
ลงถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายอีกนะคะมาว้าวถ่ายลงมือถือเป็น background
บอกเอ็มเราสายแล้วลูก
Zo เขาหนีลูกมาเพื่อนบอกว่า
สวยไหมลูกสาวลูกสาวสวยโอ้ย
ถ่ายไหมคะ
เดี๋ยวเปิดทางให้เดินนะคะ
ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้าน
<laughs>